BT Premium Auto Xenon สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนอัปเกรดไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ BI-VOX แปดจุดหนึ่ง นะครับ พร้อม Ballast Quick Start สิบห้า วัตต์ กรอบวงแหวน บี เอ็ม Style ครับ Devil Eye เป็น Blue นะครับ ไฟฟ้านะครับ ไฟหรี่ครับ นี่ครับ กรอบวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับหน้าตาฟ้านะครับ Devil Eye Blue นะครับ ตามครับ แสงเข้มๆ cut off คมๆนะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์จากทางร้านเป็น BI-VOX สูงต่ำในตัวนะครับ ดูแสงหน้ารถกันนะครับ ลงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ ลงครับ ปล่อยครับ ครับผมความสว่างนอกและในตัวรถแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สนใจติดตั้งงานดีๆเนียน ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ